Love me, hate me, say what you want about me, but all the boys and all the girls are begging to if you seeing me. Love me.
เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงทอล์กกับเธอวันนี้นะฮะเราอยู่กับน้องส้มและก็น้องจอยครับก่อนอื่นทำความรู้จักกับเธอสักนิดนึงดีกว่า
อยู่ปีอะไรแล้ว
ปีสี่
ปีสี่แล้ว
ปีสี่แล้ว
ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่ง
อ้าว
โอ้โหปีหนึ่งกับปีสี่ก็ไม่น่าเรียกเจ๊เจ๊เป็นพี่เป็นพี่
เจ๊เออ ก็ควรอยู่
ครับผม
ก็งงนะ
นะฮะสองคนปกติเป็นคนนิสัยยังไงจอยเป็นคนนิสัยไงครับ
ก็แล้วเป็นคนสนุกสนานร่าเริงแจ่มใส
สนุกสนานร่าเริงแจ่มใส
เชื่อ
ส่วนส้มล่ะเป็นคนยังไง
เป็นคนยังไง
ส้มจริงๆแล้วถ้าเกิดแบบมองแบบผิวเผินก็คือเหมือนเป็นคนแบบเงียบๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือถ้าเกิดว่าสนิทแล้วส้มจะเป็นคนพูดมาก
คนนึงก็พูดมากอีกคนนึงก็อารมณ์ดี
ครับ
ก็ทิศทาง
ก็ดีไปที่ทางเดียวกันทั้งคู่มีแฟนยัง
ใช่
ไม่มีค่ะ
ไม่มีทั้งคู่เลยนะครับก็เลยเป็นสาวโสดทั้งคู่
เออ ใช่ก็มีกุ๊กกักกึกกึกอะไรบายใช่ไหม
ครับ มีคุยกันบ้างไหมก็โตป่านนี้ไม่มีคุยกับบ้าแล้วเฮ้ย
เออ เออ
เฮ้ยไปเป็นมะเร็งไป
อุ้ย
ทำไมอ่ะ
อ้าวไม่เป็นแฟนต้องเป็นมะเร็งปอดมดลูก
โอ้เกี่ยวไหมเนี่ย
เออ
ถามจอยดีกว่าจอยครับ
เออโทษ
ครับ
สเปคผู้ชายจอยเป็นแบบไหนครับ
ชอบขาวๆตี๋ๆอ่ะ
ขาวๆตี๋ๆ
เต
เกาหลี
เกาหลีเกาหลีเกาเล่เพราะว่าเป็นสไตล์โอเคต่อมาครับส้มครับสเป
เกาหลี มาส้ม
ค่ะ
คผู้ชายของส้มเป็นแบบไหนครับ
ก็คล้ายๆเจ๊จอยค่ะก็ชอบแบบขาวๆขาวๆสูงๆอะไรอย่างเงี้ยตี๋
โอ้โห
เฮ้ยยิ่งสูงเลยอ่ะ
ขาว ขาวสูงตีเกาหลีคิ้วเข้ม
ๆประมาณนั้นประมาณนั้น
ประมาณนั้นด้วย
เดี๋ยวนะขาว
สูงตี
สูง 177นี่โอเคไหม
สูงไหมอย่างนี้ 170
ก็ขอให้สูงกว่าส้ม
เดี๋ยวก่อน
สูง
อะค่ะ
สูง
กว่า
นี่คิ้วหรือแผ่นสาหร่ายอ่ะ
คิ้วเข้มคิ้วเข้มคิ้วเข้ม
คิ้วเข้ม เกาหลี
คิ้วเข้ม
สาหร่ายอ่ะ
คิ้วเข้มเฮ้ย
เขาบอก
เร็ว
ว่าคนคิ้วชนกันน่ะเจ้าชู้
เดี๋ยวการออกเลยอะ ผมไม่ใช่คนเจ้าชู้ครับ
ผมไม่ได้
แต่หน้าตาน้องก็บังคับ
เคยแบบปาร์ตี้ในห้องนี้บ้างไหม
หันไปนู่น
โอ้เพียบเลย
ไหนอ่ะ
<laughs> แก้วป๊อก
อ๋
ข้างบนนี่
อ๋อ
อ
ขวดวัดก้า
แล้วถามนี้ดีกว่าชอบไปเที่ยวทะเลกันไหม
ไม่ค่อยชอบอ่ะ
อันนี้ไม่ชอบนี่ชอบ
ไม่ชอบชอบ
ชอบมาก
ไปเที่ยวทะเลมากโอ้ยนี่เราเหมือนกันครับ
ชอบมาก
เหมือนกันเลยเป็นคนที่มี activity ที่จะไปทิศทางเดียวกันมากๆคือรู้สึกว่าไม่ขัดแย้งกันเลยมันจะไปด้วยกันได้
ทางเดียวกัน เหรอ
นะครับโอ้รักงูอะ รักงู
รักงูรักงู
รักงูครับผมรักงู
อาทิตย์ที่แล้วบอกรักหมา
ต้องไปทะเลอย่างนี้ก็ต้องมีแบบพวกบิกินี่
เนอะมีไหม
วันนี้ครับ special จริงครับคุณผู้ชมครับในเมื่อเรามาบุกห้องของสองสาวสุดซ่าสุดแสบนะฮะกับหอหรรษาไม่ว่าจะเป็นน้องจอยและน้องส้มเพราะนั้น
ค่ะ ไอ้ปากเคล
ผมมีอยู่ 2,000ผมขอแพ็คคู่เลย
ค่ะ นี่
ผมขอแบบว่าให้น้องใส่แบบว่าบิกินี่ทั้งคู่เลย
อ่ะ
อ่ะให้กับคุณผู้ชม
นี่เพื่อคุณผู้ชม
ไม่ต้องตอบเราว่าได้หรือไม่แต่ถ้าเกิดคว้าเงินปั๊บก็ไปเลือกบิกินี่แล้วก็เดินเข้าห้องน้ำได้เลยครับ
ก็บอกแล้วไม่ต้องตอบว่าได้หรือไม่ได้หยิบเงิน
อ๋อ
อ๋อ
แล้วไปแล้วเข้าน้ำ
แบ่งกันคนละพัน
โอ้ โอ้เหมือนโดนเจ๊มาครับ เจ๊เลิศเจ๊ชนะเลิศเชิญเลยครับผมเชิญเลยฮะ
เจอ เดี๋ยวรอค่ะเอาเลยลุยเสร็จหรือยัง ไหน โอ้โห
โอ
โอ้
้เอาไม้ด้วยหยิบไม้ขึ้นมาด้วย
อ๋อ
ไหนหมุนหมุนหน่อยหมุนหน่อยหมุนตัวหน่อย
ไหนสะบัดผมเลยไหม
อ๋อ นี่
สองสาม
เดี๋ยวเชิญ
อ่ะเจอมัวแต่ตะลึงมัวแต่ตะลึง
โมเดลดูอยู่
อ่ะ
นั่ง
นั่งโอเค
แหม นี่แหละครับคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทป
นี่
special นะฮะที่เราให้สองสาวแก่นเซียวเปรี้ยวซ่าได้ใส่ชุดบิกินี่ให้เราดู
ค่ะ ใช่แล้วนี่ต้อง
แต่หุ่นดีจริงๆทั้งคู่เลย
เออ
แต่ว่าเราจะให้เล่นฮูลาฮูปให้ดู มา
มา
เขาบอกว่าอันเนี้ยน้องจอยเนี่ยเล่นเก่ง
ว่า ค่ะ
น้องจอยเป็นอาจารย์เดี๋ยวให้น้องจอยเล่นก่อน หลังจากนั้นน้องจอยเล่นเสร็จแล้วเราค่อยให้น้องส้มเล่น
นี่
เพราะว่าผู้หญิงเวลาเล่นนี้นะฮะเขาบอกว่ามันทำให้หุ่นดี
นี่
เอวจอยเชิญครับ
เล่นของส้มแล้วกันเนาะ
ไปหามาม้าเร็วลูกไปหามาม้า
เอาเลย
ไปหามาม้าเร็วลูก
ให้ส้มเล่นบ้างไหม
มาส้มเล่นส้มเล่นอ่ะส้มเล่นครับส้ม
ส้มเล่นไม่ค่อย
อ่ะทำยังไง
ส้มครับส้มเล่นครับ เดี๋ยวส้มต้องคล้องนี้นะฮะ
ว่าเลิกปฏิบัติ
แล้วส้มค่อยๆหมุนนะครับ
จะโดนหน้าเลย
ลองดีๆนะครับ
อ่ะถือ
เอาลูกมาให้กำลังใจ
เลิกปฏิบัติอ่ะ
สองมาตรฐานนะ
ลูกไม่
เออ
โอ้โหไง
โห
ล่วงแล้ว
ตบมือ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 
เมื่อกี้จอยทำเป็นตัวมือเลย
ตบมืออ่ะรอตบมือจอยตบมือจอยตบมือจอยตบมือจอ
ไม่ทันแล้ว
ย อ๋อ โอ้โหลูกคิดถึงแม่
โอ้ เนี่ย
นั่งใกล้แม่เปล่า
อ๋อนั่งกันแม่นั่งกันแม่ว่า อ่ะวันนี้ครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าสนุกสนานมากครับเราได้มารู้จักกับสองสาวสวยสุดเซ็กซี่นะครับ
ใช่แล้ว
ได้รู้ว่าในห้องเล็กๆของเขาเนี่ย
ค่ะ
มีใช้ชีวิตกันเป็นอย่างไรแล้วก็ส่วนตัวเขาสองคนเป็นคนนิสัยแบบไหนด้วย
ถูกต้องบอกแล้ววันนี้เนี่ยมีเซอร์ไพรส์ special สุดๆเลยสองคนเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมก็คงจะอิ่มหนำสำราญกันไปเอาล่ะวันนี้เวลารายการของเราเนี่ยหมดแล้วก็ต้องโอ้โหต้องขอลาคุณผู้ชมกันไปนะคะแต่ว่าไม่ได้ลาแบบแค่สองคนไง
ครับ ใช่ เดี๋ยวคิวกับปาล์มนะฮะจะลาไปกับภาพสวยๆกับการโพสต์ของน้องจอย
ค่ะ
แล้วก็น้องส้มด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณน้องส้มกับน้องจอยมากๆขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวลูกมาอยู่กับพ่อก่อนละกัน
ใช่แล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะ
ไปแล้ว
ไปแล้วนะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ก็งงๆแบบตอนแรกข้างในเฉย <laughs> ทำไมตอนนี้เหลือแต่บิกินี่
คือเป็นคนแบบลกๆกันอยู่แล้วอะเนอะนี่ก็แบบคือเก็บไปแล้วส่วนหนึ่ง
ฮะ
<laughs> ก็พี่ก็แบบคือตลกดีค่ะก็คือแบบเหมือนเราก็คือทำให้แบบขำไปด้วยค่ะคือแบบไม่น่าเบื่อนะก็ตื่นเต้นดี
พี่ปั๊มน่ารัก พี่คิวหน้ามอมอมอมาก
Do you get a little kick out of being small-minded? You want to be like your father, it's approval you're after. Well, that's not how you find it. Do you really enjoy?